หวัดดีจ้ามื้อนี้เราสิพามาเบิ่งวิธีการหาผักหนอกนะคะ อ่าผักหนอกมันอยู่จั่งไหนน่ะ
มันสิอยู่ในดินจังซี่จ้ะ เวลาเราเก็บเราต้องจกเอาหากมันนำเขาสิมีมีดน้อยมานำแต่มื้อนี้เราบ่มีมีดน้อยจ้ะเราก็เลยเอามือจกเอาจ้ะแล้วก็ฟาดขี้ดินออกจังซี่
<laughs>
แล้วก็ยัดใส่ถุง
อ๋อ
คันเลยหน้านี้ไปมันก็สิขมจ้ะเราต้องเก็บช่วงนี้ล่ะจ้ะ
<laughs> ว่า
ไปกินกับป่นกับลาบแซ่บแซ่บ นี่เราก็ซิดออกจังซี่
อ๋อเออวิธีการเก็บที่ถูกต้องติ เพีย
ซิดขี้ดินมันออก
วิธีเก็บหนึ่งดึงออกมาหลุดหมดเลย
จกไป มันหอดหากมัน ไปนะ
อืมแล้วก็เคาะขี้ดินออก
แม่นจ้ะ มันไปขายได้อีกน้อยหนึ่งก็ได้ขายเศร้าบาทละจ้ะสามกองห้าสิบจ้ะ
<laughs> โอเค
แต่ก็อย่าไปโตเขาเถอะอีตนเขา
<laughs> แดดมันร้อนติ พูนอีกหม้องหนึ่งก็อีก
มันสิเป็นเดินจังสีมันสิอยู่น้ำจังสี แม่นบ่ล่ะจ้ะ
เออ
หนองน้ำเคยท่วมมันสิอยู่ บางเที่ยเราก็ปีนหักให้ไกลแต่มื้อนี้บ่เห็น
ผักให้ไก่สิอยู่แบบไหนผักให้ไก่
มันสิขมอำลำผักให้ไกลมันก็สิอยู่ปนกันนี่ล่ะ เป็นใบมนๆก้านแดงๆ
เป็นเด้การแดงๆ
โอ้มันบ่แม่นอันนี้ใต้เบื่อจ้ะอย่าไปกิน
<laughs> พออีกแล้วจ้ะจกเอา
คิดออก มันสิเป็นยวงมาเลยจ้ะ เขาเจ้าก็สิเอาไปเก็บกินผู้เฒ่ามากมาก เอาไปฝากแม่ย่าด้วยล่ะนี่มันสิดีใจขนาดว่าลูกไผ่หักเรา
ถามมากมากจ้ะ <laughs> ลูกไปเก็บไปฝากดิ สิบ่ จกมันเลย อ๋อได้แล้วเฮ็ดเป็นแล้ว
เก็บฝากผู้เฒ่าเด้อแล้วดีใจเถอะเด้อ
ซ้ำนี่พอไปฮึสามบาท
ต้องเอาเต็มถุงนี้
ต้องถุงละ ถุงละซะ
ถ้าท่านเวลาไปซื้อนี่อย่าไปต่อเขาเด้ออีตุนเขา เพื่อเขาสิได้
จำไว้เด้อค่ะทุกคนอย่าไปต่อแม่ค้าเด้อเวลามันหายากเติบเลยนี่ตัวสิแซะขึ้นมันได้แต่ละ แต่ละอีหยังก่อนนี่แต่ละกอ อ่ะ นี่ได้แล้วแม่นบ่ล่ะนี่ มันต้องออกมาหลายได้ขี้ดินไหม
อืม เขาก็เลือกเอาขี้ดินออก
อ๋อ อืมโอ้ เหมือนสิหาง่ายๆแล้วก็เก็บยากอยู่เด้อจ้ะเพราะว่าต้องคอยแซะออกทีละ กอทีละต้นเนาะ โอเคจ้าเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บผักหนอกต่อกันเด้อบ๊ายบายท่านผู้ชมแน่
บ๊ายบายค่ะ